โอ้ยมีส้มตำด้วย หวานเจี๊ยบ วันนี้นะครับถือโอกาสเปิดรายการใหม่ รายการชื่อว่า CEO พาลอง คอนเซปต์ของมันก็คือหลังจากที่ผมไปแจกรางวัลตามที่ต่างๆเนี่ยซึ่งมันอยู่หลายๆที่ในประเทศไทย ผมได้เจอเมนูต่างๆมากมาย แล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆมากมาย เราก็เลยอยากจะลองกิน ลองทำลองเล่นอะไรใหม่ๆ ระหว่างทางที่เราไปแจกรางวัล ก็เลยเกิดรายการนี้ขึ้นมาครับสำหรับเทปแรกตอนนี้เราอยู่ที่บุรีรัมย์เป็ดย่าง ซึ่ง story ของมันก็คือ 1 เจ้าของร้านเขาเป็น FC ผม เพราะฉะนั้น FC ผมทั้งหลายถ้าร้านอยู่จังหวัดที่ผมไปเนี่ยฝากร้านมาได้เลยเดี๋ยวผมจะลองไปชิมนะครับ 2 เขาบอกว่าถ้ามาบุรีรัมย์เนี่ยจะต้องกินตูดเป็ดร้านนี้ นี่ตูดเป็ดร้านนี้ แล้วก็ ลูกชิ้นยืนกิน ไม่งั้นมาไม่ถึง ซึ่งจริงๆผมไม่กินตูดเป็ด ผมไม่กินตูดทุกชนิด วันนี้ผมจะลองกินดูนะฮะ ก็มีวันนี้สั่งมามีเป็ดย่าง ตูดเป็ด ส้มตำปูม้า มาถึงอีสานแต่สั่งปูม้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คอหมูย่าง ปลาเผา ปลาเผามีน้ำจิ้มด้วยนะ เป็นน้ำจิ้ม เป็นแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มนี่น่าจะ3 รส แล้วก็ลาบเป็ด มาแล้วอีกอย่างมาแล้วอีกอย่างมาแล้วหลบหลบหลบ
ของเด็ดของเด็ด
ของเด็ดของเด็ด ต้มแซ่บ และที่ขาดไม่ได้ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆ หวานเจี๊ยบ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้ขับรถแล้ว เวลาขับผมไม่ดื่ม นี่เป็นการกินตูดครั้งแรกของผม ไม่เป็นไรผมไม่อยากกิน
ก็อยากให้ลอง
เอากว่ามันจะตายมันขี้ไม่กี่ที
สักคำ อันนี้ทำสะอาดหลายรอบค่ะ อร่อย
ผมไม่กินแต่คนอื่นกิน
เอาครับเอา เดี๋ยวกินกิน โคตรเวิร์
เดี๋ยวผมลองให้ก็ได้ตูดหนึ่งมา
บอกแกนะว่าไปแจกรางวัล
โอ้ชีวิต
พี่ก็ลืมภาพขี้ไปก่อนแล้วพี่ชิมไปก่อน พูดจะน่ากินเลย
มันก็คือเนื้อเป็ดนั่นแหละ
ดีไหม
ถูกป่ะ
ดี
แต่มันจะแข็งกว่าหน่อย เหนียวกว่าหน่อย
มันจะกรึบกรึบ
ใช่ อร่อยครับ ดีครับ แต่ ผมขอกินหนังเป็ดแล้วกัน เอาจริงๆผมเป็นคนชอบกินหนังครับ ไก่เป็ดเนี่ยผมลอกหนังกินหมด ปกติเราจะกินเป็ดย่างแบบเป็ดย่าง MK ใช่ป่ะอันนี้จะย่างแบบย่างไก่ย่างแห้งๆ
เขาบอกที่นี่ใช้เป็ดไล่ทุ่ง
เป็นเป็ดไล่ทุ่งมันคือเป็ดที่เขาเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติแล้วเช้ามาก็เดินไล่ต้อนไปพวกเนี้ยก็เรียกเป็ดไล่ทุ่งอันนี้ก็คือต้มแซ่บเป็ด ร้านนี้คือขายเป็ดเลยแต่ผมบอกก่อนนะว่ารายการอาหารทุกคนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า เทสของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อร่อยคุณอร่อยผมไม่เหมือนกันอร่อยคนแถวนี้อร่อยคนกรุงเทพ ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นอร่อยผมอาจจะไม่อร่อยคุณก็ได้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมกินของอร่อย ได้ หอม ผมชอบกินคอเป็ดเพราะว่า สมัยที่ผมไม่มีตังค์เนี่ย คอเป็ดมัน2คอเนี่ยมันแค่13 บาทแล้วก็ซื้อข้าวมา20กินทั้งวันน่าอร่อยเป็นหนังแบบคอเป็ดพะโล้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่เคยกิน เคยกินแต่คอเป็ดพะโล้ อร่อยอร่อย ลาบเป็ด ข้าวเหนียวดีต้องไม่ติดมือครับ
เขาบอกปั้นข้าวเหนียวติดมือมันคนขยันนะครับ
เออเหรอ ทำไมอ่ะพี่
ทำงานหนักมือก็สากไง
ก็เลยปั้นข้าวเหนียวติดมือ
ครับ
โอเค คนเรามักจะมีเหตุผล เสงเคร่งอะไรสักอย่างสนับสนุนความ ตัวเองเสมอแหละเวลาจะทำอะไรสักอย่างเหมือนเวลาซื้อรองเท้าอะถ้าคู่ใหญ่ไปก็บอกว่า เดี๋ยวมันหด อ่ะคู่เล็กไปก็จะบอกใส่ไปนานๆเดี๋ยวมันยืด อร่อยครับ จริงๆผมไม่ค่อยสนปลาเผาเท่าไหร่ ผมอยากกินน้ำพริกอันนี้ เป็นแจ่ว
เหลือส้มตำมาคอหมูย่าง
เดี๋ยวผมจะสรุปรสชาติให้ฟังนะอร่อยไม่อร่อยน่ามาลองหรือไม่น่าไปลองอะไรเงี้ย
ปลาร้า
สรุปผมทำงานหนักใช่ไหม
<laughs> ติดมือ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแอนค่ะ
พี่แอน
ใช่ค่ะ
คุณแอนคุณแอนเป็น
จ้า
เขาบอกเป็นแฟนคลับผม
ใช่ค่ะ
ซื้อหรือยัง
ซื้อมาหลายงวดแล้วค่ะยังไม่ได้เป็นผู้โชคดีสักทีเลย
เดี๋ยวงวดหน้าเรามาเดี๋ยวงวดหน้าเรามา
<laughs> ใช่ไหมคะ
ครับร้านนี้อยู่ตรงไหนครับ
พิกัดหลักๆก็เยื้องสนามช้างอารีนาเลยค่ะ
ตรงข้ามกองร้อยอาสารักษาดินแดง
ใช่ค่ะ
ครับเปิดมานานยังครับ
ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
10 ปี
ใช่ค่ะ
มีอะไรเด็ดอ่ะ
เด็ดๆหลักๆที่ร้านก็แนะนำเป็นเป็ดย่างเนี่ยค่ะเป็น
เนี่ยผมขอยืมไม้หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ผมไม่เคยเห็นเป็ดย่างอย่างนี้เอาจริงๆในชีวิตอ่ะ
อันนี้เป็นไก่ย่าง
อันนี้เป็นไก่นะฮะ มีป่ะ อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเป็ดนี่ค่ะ
อันนี้คือไม่รู้จริงๆ
จ้า
เนี่ยเป็นเป็ดตัวเล็กๆเป็ดไทย
ใช่ เป็นเป็ดไทยเป็ดไร่ทุ่งค่ะ
ใช่ใช่ ผมเคยเห็นแต่เป็ดย่างที่มันเป็นเป็ดแดงๆอะฮะ
ใช่ เป็นเป็ดปักกิ่งอะค่ะ แบบนั้นมันจะวัตถุดิบจะหาง่ายกว่า อันนี้ค่อนข้างหายากค่ะ
แต่เขาบอกว่าเด็ดร้านนี้คือตูดเป็ด
ใช่ค่ะอันนี้
ทำไมฮะมันถึงเด็ด
ก็เพราะว่าหนึ่งมันจะหาทานยาก แล้วก็ขั้นตอนในการทำยาก เพราะว่าตูดเป็ดมันจะมีต่อมที่มันมีกลิ่นนะคะ
อ่ะ ครับ ใช่
ถ้าบางร้านทำไม่สะอาดพอ มันจะมีกลิ่นสาบแล้วจะทำให้ลูกค้านี่คือจะไม่กินอีกเลย
ครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมการันตีผมเป็นคนไม่กินตูดผมบอกแล้วเมื่อกี้ผมลองแล้วไม่มีกลิ่นสาบนะฮะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
texture มันจะเหนียวเหนียวนิดๆไม่มีกลิ่นสาบ
ค่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะฮะหลังจากลองชิมทุกเมนูแล้วอาหารที่นี่ สำหรับผมนะ อร่อย กลมกล่อม แนะนำแล้วกันครับถ้ามาบุรีรัมย์ลองมาทานดูแต่ ที่ทีมงานชอบที่สุดคือคอหมูย่าง ก่อนจากกันไปวันนี้กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดมันทุกอย่างที่มีให้กดแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วผมจะพาไปลองอะไรหลายๆอย่างคิดถึงทุกคนนะครับขอบคุณครับ